วันนี้ social distancing นะระยะเป็นระยะการถ่ายรูปนะครับ
ติดได้ไหม
ห่างกันนิดนึงนะครับ
วิ่งถ่ายไหม วิ่งไปถ่ายกับพี่นุ่นนะไป ไปสิไปไม่ถ่ายให้ไปเลย
อ่า ทุกคนถ่ายถ่ายหันหลังถ่ายหมดเลยนะครับวันนี้ขอห่างนิดนึงนะเพราะว่าพี่นุ่นไม่สบายอยู่นะครับ
เดี๋ยววิ่งเข้าไปนะ ไปวิ่งไป
โอ้จะได้เข้าแล้วเมื่อกี้พี่โยเรียกไว้เลยไม่ได้เข้าเลยทีนี้
ไปตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปถอยถอยถอยหลังไปหน่อยอ่ะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ถ่ายเข้าไปเลยนะครับถ่ายเข้าไปเลยนะ
ไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนี้ ยืนรอยืนรอยืนรอ
ครับ
ยืนรอหันมาลูก
อันนี้น่าจะเป็นผู้จัด
ยิ้มนะครับหนึ่งเต้ยหนึ่งสอง
ครับ ทีมคณะกรรมการผู้จัด อ่าเราจะหมดแล้วนะครับ อีกสองคน เราตัดแค่ตรงนี้เลยนะ อีกสองท่านนะก่อนแล้วเนาะ เอาตัวเล็กมาลูก โอเค เอาตัวเล็กมารอเลยลูกเดี๋ยวพี่นุ่นจะเข้าไปพักแล้ว คนหนูมารอเลยลูก เพราะพี่นุ่นไม่สบายนะต้องใช้เวลาพี่นุ่น อ่า <laughs> แล้วยังครับ โอเคมาตัวเล็กมาเร็วพี่นุ่นจะเข้าแล้ว เอาเว้นระยะหน่อยนะครับเว้นระยะหน่อยนะอย่าใกล้นะ ครับผม
เอ้า ฉันไม่รู้ฉันมันนอก
อ่าไปเลยครับ ตอนนี้ชุดชุดสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า เอาพี่ปาชุดสุดท้ายแล้วหมดแล้วครับตัดแค่นี้นะ โอเค ถ่ายไหมครับ ชุดสุดท้ายนะครับมาตัวเล็กมาเร็วลูกพี่นุ่นจะเข้าแล้วชุดสุดท้าย เดี๋ยวมาไกลนานๆมาทิ้งครับ โอเคพี่นุ่นเป็นไงบ้างวันนี้ เสียงมายัง อะไรดีนะดีขึ้นแล้ว คือต่อได้พักวันหนึ่ง อ่าทุกคน ดีขึ้นแล้วนะครับมีทุกคนเป็นห่วงวันนี้ <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ก็ อ่าวันนี้น้องก็ยืนให้ถ่ายรูปแต่ยืนเว้นระยะ นะครับ social distancing นะหมดต้นโควิดนะตอนนี้ก็ส่งน้องจะเข้าเวทีได้อยู่กับคุยรักพี่หมวยอยู่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับถามให้แล้วนะว่าเป็นไงบ้างดีขึ้นแล้วโอเคยิ้มได้นะครับสบายใจกันนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้พักอีกหนึ่งวันนะครับโอเค ทุกคนไปกันหลังจากวันแสดงนะเขาเก็บของกันหมดแล้ว นะครับน้องก็ไปรอไปทานอาหารอะไรกันอยู่หลังเวทีก็เดี๋ยวรอขึ้นรถกลับนะครับ พี่โอถ่ายรูปช่วงน้องถ่ายรูป เอฟ ซี แล้วนะแต่ช่วงไลฟ์สดมัน มันไม่ขึ้นนะระบบมันรวน <laughs> จัดการเตรียมเวทีเขา ตีทรงตีเส้นอะไรอย่างดีเลย โอ้เจ้า โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับ พี่โอก็ตั้งตรงนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว ยางกันลื่นขาตั้งกล้องหลุดหายไปไหนไม่รู้นะครับวันนี้ก็ หายไปอีกหนึ่งอย่างหนึ่งชิ้น โอเค เดี๋ยวรอส่งน้องกันล้อมคลิปล้อหมุนกันนะครับ คนรองเท้าหายเขาเล่นอะไรกันเนี่ยแม่ลูกเขาเล่นอะไรกันครับเนี่ย โอ้กลัวยังไม่มีรองเท้าใส่ โอ้ขี่หลังแม่มา ซ้อนสามด้วยซ้อนสองด้วย <laughs> แม่ก็ถุงน่องขาดรองเท้าขาดน้องยีรองเท้าก็ขาด ทุกคนไปตุ้งค่ารองเท้าค่าถุงน่อง น้องยีนะไม่ได้มาเหรอ <laughs> สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ เราก็จัดรถก่อนนะเด็กเด็กรถหล่อไหมทุกคน อ่า ฝนลงเม็ดนะฝนลงเม็ดนะ ฝนลงเม็ดเด้อ ฝนมาเด้อฝนมาเด้อ ไปทุกคนของเพียบเลย เอาถอยมา เอาถอยเลยพี่ฟ้าวางรถถอยลูก มามามาจะมา อ่ายาวเลยครับยาวมาเลย หมอระวังรถลูก ถอยมาครับถอยมา อ่าต้องรู้อยู่ หักมาได้เลยหักซ้ายเลยหักซ้ายหมดเลยพี่ตี หักซ้ายหมดเลยครับมาเลยยาวมาเลยซ้ายยาวมาเลยครับ ยาวมาเลยได้อีกเหลือหลังเหลือเยอะ ไปแล้ว รอส่งพี่นุอีกคนหนึ่งนะ อ่าเรารู้พี่นุออกมาก่อน แล้วพี่นุ่นมาเนี่ย โอ้หลบกล้องพี่นุ่นก่อน สวัสดีครับ จ้าเจอกันอีกสองวัน จ้า เสียงยังแห้งๆอยู่นะน้องนุ่นนะ เสียงยังไม่ค่อยดีเต็มร้อยมาก เอายาวมา หักซ้ายซ้ายหมดซ้ายหมด ซ้ายหมดยาวมายาวมาเหลือครับเหลือเหลือ มายาวมาเลย ยาวมา ครับ มีตลกซุปเปอร์สตาร์เป็นคนขับรถนะครับเนี่ย <laughs> ไปดังซะแล้วไงช่วงนี้ไปดังซะแล้ว คืนเดียวเฉิดฉายเลย โอเค หลวงพ่อมาลานะครับ
อยากถ่ายด้วย
เดี๋ยวไป อ่า
หนูถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอเค โอเคครับลาน้องๆแล้วนะ ฝนตกนะครับรีบเลยวันนี้อ่าลาก่อน วันนี้แอดมินไม่ค่อยมาทำงานนะครับแอดมินมอส ไปจ้า ฝนตกนะทุกคนนี่ฝนมันตก นี่ คุณกฤษดา บาฮาระมี ไปน้องไปแล้ว <laughs> เจ้าภาพเขามาตั้งแถวรอ bye bye น้องกันนะมาถ่ายรูปน่ารักมาก อ่าเอกมาแล้ว โอเคสวัสดีครับ ไปแล้วส่งน้องกลับแล้วนะครับ อ่า เอกเราก็น่ารักเหมือนเดิมนะทุกคน ด้านหน้ามีรถสวนเข้ามาต้องต้องรีบนะฝนตก นะฝนตกนะฝนลงเม็ดละ ไปเลยครับ ตรงไปเลยน้องนุ่นจอดรออยู่ จ้า จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากรู้เขาอยากรู้แฟนนุ่นแฟนนุ่นนี่ไงดูซะ
<laughs> โดนแซวก่อนกลับไปแล้วเนี่ย นี่โดนแซวโดนแซว อะไร
หนูนึกว่าอีกคนนึง
คนนี้แน่
ตอนนี้ นี่นี่ไปแล้วไปแล้วไปเลย ไปแล้วครับนู่นแล้วโอเค เนี่ยคนฝั่งถนนนั่นก็เจ้าภาพนะครับทุกคน <laughs> เจ้าภาพก็ฝั่งถนนเก็บขยะกันอยู่นะ เป็นเจ้าภาพนี่ไม่ง่ายนะทุกคนนอกจากมีตังค์แล้วต้องโอ้โห ก่อนงานจบงานหลังงานนะครับหลายเรื่องหลายราวมากนะครับเจ้าภาพ ถือไม้กวาดอยู่นั่น ตามด้วยน้องออยรถพี่แนทรถแม่ออกฝั่งนู้นไปแล้วนะครับก็ขับตามกันไป เดี๋ยวพี่โยกลับที่พักแล้ว โอเคทุกคน ไปแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วดีที่วันนี้ฝนไม่ตก ไม่ถึงครึ่งกิโลเลย ตอนก่อนแสดงอยู่อะแรงด้วย โอเคทุกคนขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้ครับวันนี้ก็ลากันไปแล้วนะตรงนี้นะ
สนุกนะการไม่เชื่อเขาเก็บกันบ้างเลยเนาะเล่นกัน
ส่งทีมงานกลับบ้านหมดแล้วพี่โยไปแล้วจ้าวันนี้ก็อุปกรณ์หายอีกแล้วขาตั้งกล้องหลุดนะครับ โอ้โหขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมแล้วก็ support มานะวันนี้โอ้โหมีกำลังใจขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าสองวันเรากลับจากชัยบาดาลมาคือเงียบกริบเลยนะเราก็ กระสุนจะหมดแล้วพอดีนะครับค่าใช้จ่ายสูงขอบคุณทุกท่านด้วย ยังยืนยันตรงนี้ว่าจะไปถึงที่สุดนะตราบใดที่ยังมีแรงไม่ป่วยรถเติมน้ำมันไปได้นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนยัง support อยู่ ขอบคุณครับบ๊ายบาย